เดี๋ยวมันอัปเดตให้ในตัวนะครับ โปรแกรมนะครับ รอนะครับผม อันนี้ผมว่าน่าจะอัปเดตเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็กดรัน อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ใส่ key นะ key เรา key อันนี้นะครับ แปลกเหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองดูนะฮะ กลัวว่ามันจะไม่ทำงานถ้าเราใส่ key ไม่ถูกต้องนะ โอเค key มาแล้วครับ กด enter นะครับผม อันนี้มันจะถามว่า น่าจะเคลียร์นะครับเคลียร์พวก ไฟล์ขยะนะครับ คุณคลิกใช่ เฉพาะในกรณีที่คุณถูกแบนหลังจากครั้งสุดท้ายก็คือเหมือนจะถูกแบนนะแต่ผมกด no แล้วกันนะผมไม่ได้โดนแบนมานะครับ ตัวนี้มีการแบนเครื่องนะครับจะใช้สกูปไหมแต่ผมไม่ใช้ถ้าใช้ก็กด yes นะครับผมไม่ใช้ นะครับผม นี่มันก็จะ ครับต่อจากที่เรารีคอมมาเสร็จนะฮะก็ run admin ตรงนี้นะครับ อีกอย่างนึงครับอย่าลืมเปิด overlay ด้วยนะครับเมื่อกี้ เปิด overlay การ์ดจอนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ตัวไหนวะตัวนี้โอเคนะเปิดด้วยนะฮะเดี๋ยวมันรันโปรแล้วมัน จะถามหานะครับ นี้ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะเมื่อกี้ผมรีคอมแล้วรอบนึงนะตรงนี้จะช้าหน่อยนะฮะตรงดาวน์โหลดแล้วแต่เครื่องเลยนะครับว่าดาวน์โหลดช้าหรือเร็วถ้าตรงนี้ดับปุ๊บเข้าเกมได้เลยนะครับผม ดับแล้วนะครับผมก็ทำการเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายฟังก์ชันให้นะครับฟังก์ชันก็จะ มี อันนี้เป็นล็อกเป้านะครับผมเป้าพวกนี้จะเป็นค่าสมมติค่าเป้าวงกลมนะ เราก็จะมีพวกนี้ไม่ปลอดภัยนะพวก no recoil หลีกกระสุน unlimit นะครับพวกนี้ จะไม่ปลอดภัยอันนี้ก็จะเปิดไว้นะ พวกเป้ากลางจอนะครับ ผีมองผีมองซอมบี้นะครับแต่อันนี้ล็อกเป้านะครับโทษทีนะอันนี้มองคนนะก็ ดูมองชื่อระยะนะครับถืออะไรอยู่นะอันนี้ก็เช็คนะครับอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ NPC นะครับอันนี้ก็เป็นพวกสัตว์นะครับมองพวกสัตว์ ต่างๆนะ ติ๊กติ๊กติ๊กได้นะอันนี้เป็น มองไอเทมนะครับถ้าเราอยากให้มันโชว์อะไรนะครับเราก็ดูได้นะ โชว์อาวุธนะครับโชว์อะไร หัวก็ได้นะลูกกระสุน อะไรอย่างเงี้ยเอาที่เราใช้อะครับ ลิงก์นะครับน้ำนะฮะนี้ก็เป็นรถเนาะ ก็โชว์ได้นะครับจะให้เอารถอะไรนะ รถอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นเลยเกมนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับแล้วเราสามารถ config ได้แล้วก็ save การตั้งค่าเราได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฟังก์ชันกดปุ่ม Home นะครับเปิดปิดโปรแกรมนะครับ ซอมบี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับยิงก็จะมีของ ลูกกระสุนไม่หมดนะโอ้ยมีแมกกาซีน อะไรอีกข้างล่างนะ เป็นชื่อบอก ได้นะ ผมจะรีวิวไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนานนะแล้วก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะก็จะรีวิวแบบนี้ไปเลยนะครับว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็ประมาณนี้นะครับ พวกนี้ยังไงนะ